สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กครับวันนี้ เป็นเมนู ปีกไก่ทอดแล้วกันครับวันนี้ง่ายๆเลย เย็นๆเนาะก็เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้ทานเล่นก็ได้วันนี้เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาธรรมดานะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ ปีกไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆเนื่องจากว่า มีเพื่อนๆผมถามมาว่าไอ้ปีกไก่เล็กๆเนี่ยมันคือปีกไก่อะไร ส่วนไหนของปีกเป็นปีกไก่ของไก่ตัวเล็กหรือว่ายังไงคือเขาซื้อที่ ร้านอาหารเขาทอดมาให้แล้วใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วปีกไก่ที่มันดูเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย มันคือปีกไก่กลางแล้วเขาจะมาผ่าตรงกลางออกฮะ เพื่อที่จะไปทอด นึกภาพออกไหมครับคือมันไม่ได้เป็นปีกไก่ส่วนไหนที่มันเล็กมันคือปีกไก่กลางอันใหญ่นี่ฮะแต่คือผ่าตรงกลางออกวิธีผ่าก็ประมาณอย่างนี้ครับนี่นะฮะ มันจะมี ถ้าเราจับดูสังเกตนะฮะ มันจะมีกระดูกสองเส้น นี่นะครับ เนี่ยฮะ เราจะผ่าตรงนี้ครับ ระหว่างกระดูกสองเส้นนะครับ กรีดลงมาจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดลงไปเลย จะได้แบบนี้ครับ นี่เลย ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวผมผ่าให้ดูชิ้นหนึ่ง นี่นะครับมันจะมีกระดูกสองเส้นอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ เราก็ผ่าไปตรงกลางระหว่างกระดูกนะครับ เรียบร้อย ก็จะได้2ชิ้นแบบนี้พร้อมที่จะเอาไปหมักแล้วก็ทอด ก็วันนี้ผมใช้ปีกไก่ครึ่งกิโลนะครับ ส่วนผสมมันก็มานี้ เดี๋ยวผมขอผ่าปีกไก่ก่อนแล้วกัน วันนี้ไม่ยากมากนะง่ายๆครับ ทอดกับกรอบหอมๆแห้งๆนี่ครับ คือมันผ่าง่ายจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจเพราะว่ามันจะมี กระดูกสองเส้นแล้วจะมีช่องว่างตรงกลางพอดี แค่ผ่าให้มันตรงร่องกระดูกครับกดลงไปในกรึ๊บมันจะออกไปสองฝั่งเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตผ่าก่อนเพื่อนๆมาดูตอนหมักเลยแล้วกันครับผมไม่ได้เป็นการเสียเวลาด้วย โอเคครับตอนนี้ผมหั่นเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มหมักเลยแน่นอนครับปีกไก่ทอดน้ำปลามันก็ต้องมีน้ำปลาปีกไก่ครึ่งกิโลนะครับผมใช้น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะเพราะว่าผมไม่หมักนานนะครับเดี๋ยวพอคลุกเสร็จทิ้งไว้ประมาณ5นาทีก็ทอดได้เลย ฉะนั้นต้องใส่น้ำปลาเยอะนิดนึง เดี๋ยวมันจะไม่ออกรสเค็มเลยครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับประมาณสัก ช้อนชาเดียวก็พอฮะให้มันมีกลิ่น แล้วก็ให้มันเพิ่มความนัวขึ้นมานิดนึง เท่านี้ คลุกเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะหยอดน้ำตาลนิดนึงนะครับ ก็ช้อนชาหนึ่งโดยประมาณครับไม่เยอะมาก หยอดทำไมน้ำตาลให้มันมีรสชาติที่มันตัดกัน ระหว่างความเค็มนะครับคือผงปรุงรสก็ออกเค็มอยู่แล้วเป็นหลักใช่ไหมครับน้ำปลานี่เค็มจี๊ดอยู่แล้วฉะนั้นเราก็ เอาน้ำตาลไปตัดความเค็มนิดนึง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทอดแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ แป้งทอดกรอบ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะครับ ใส่ลงไปในขั้นตอนสุดท้าย อันนี้คลุกแค่ให้พอมันเคลือบกับปีก ประมาณนี้นะฮะ สูตรนี้ผมจะไม่ใส่ พริกแกงนะครับเพราะว่าเราจะทอดแห้งๆกรอบๆเลย เป็นอาหารทานเล่นก็ได้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะหมักไว้ประมาณ5นาทีก็พอครับเพราะว่าผมใส่น้ำปลาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปตั้ง หม้อเตรียมทอดกันเลยดีกว่าครับ ครับผมมาถึงขั้นตอนการทอดกันเลยดีกว่าผมแนะนำให้ใช้เป็นหม้อนะครับเพราะว่า ด้านหน้ากว้างมันจะแคบแล้วมันจะลึก จะทำให้เราไม่เปลืองน้ำมันมากเวลาทอด จะทำให้น้ำมันมัน ท่วมไก่ท่วมชิ้นไก่แล้วมันจะทอดออกมาแล้วมันจะสุกทุกด้าน แล้วก็จะไม่ติดกระทะ แบบด้านๆข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะสุกพร้อมกันเลย โอเคครับตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปีกไก่ที่ผมหมักเอาไว้ใส่ไปเลย นะครับ เนี่ยครับข้อดีคือใส่ไปแล้วมันจะท่วมเลยครับ จะทำให้เราทอดอาหารได้สวยด้วยครับ มันจะไม่ไปติดกันเป็นแบนๆแล้วก็ขอบแป้งที่เราชุบไว้ในอาหารของเราครับมันจะฟู กรอบ เมนูนี้นี่ทอดเป็นอาหาร ว่างวันหยุดให้เด็กๆได้เหมือนกันแต่ ก็ไม่แนะนำให้ทานมากเพราะว่ามันน้ำมันมันเยอะส่วนมากนะครับ แต่เป็นเมนูที่หาทานได้ง่ายสุดแล้วครับ แล้วก็ทำได้ง่าย เนื้อไก่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงแล้วครับ ปีกไก่กลางนี่คือซื้อได้เลยตามห้างมีขายแน่ๆ ตลาดสดทั่วไปก็มีครับ โอเค เรียบร้อยละ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งจนมันเหลือง แล้วก็ คนสักนิดนึงครับ ให้มันระอุ ทั่วๆกัน เราก็รอจนสุก เป็นไงบ้างครับ ฟู น้ำมันนะครับที่ฟู เนี่ยครับ ถ้าน้ำมันมันท่วมอาหารที่เราทอดแบบนี้ครับ มันจะทำให้อาหารของเราไม่ดูแบนรีบติดกับกระทะ มันจะน่าทานครับ แต่ข้อเสียคือมันจะเปลืองน้ำมันนิดนึง ฉะนั้นถ้าจะทำเมนูทอด ก็ควรทำสัก2เมนู ในวันเดียวนะครับ จะน้ำมันจะสามารถกรองใช้ได้ ถ้าเราไม่ได้ทอดอะไรที่มันใส่ซอสเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือสมัยนี้น้ำมันมันก็แพงครับ จะใช้ครั้งเดียวเราทิ้งเลยบางที ผมว่ามันก็ยังพอจะใช้ได้ครั้งหนึ่งถ้าเราทอดอาหารอย่างเช่นปีกไก่อย่างเงี้ย ทอดเสร็จปุ๊บลองกรองดูฮะ มันก็ยังสามารถเอามาทอดได้อยู่ มันก็เหมือนการทอดเสร็จแล้วพักน้ำมันให้เย็น แล้วก็ทอดต่อ ประมาณนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ขยับนิดนึงครับ กันมันติดกัน เพราะว่าแป้งมันจะมีความเหนียวตอนที่เราใส่ลงไปใหม่ๆครับ ก่อนที่แป้งมันจะกรอบเนี่ย มันจะเหนียวนิดนึง แล้วก็หนังไก่ แน่นอนหนังไก่มีความเหนียวอยู่ในตัวอยู่แล้ว ยิ่งโดนความร้อนแบบนี้จะเริ่มเหนียวครับ เราก็เคลียร์ๆนิดนึง ไม่ให้มันติดกัน นี่ฮะ โอเค คราวนี้ก็ทอดจนกว่ามันจะเหลือง ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วแต่ความแรงของไฟ แต่ผมใช้ไฟกลางนะครับ เพื่อให้มันกรอบเหลือง ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยมันสุกแต่ สีมันจะไม่ค่อยสวยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนผมทอดเหลืองแล้วก็ได้ครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆลองทอดดูเดี๋ยวมาดูกันว่าเหลืองประมาณไหน ระยะเวลาผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ก็ไม่เคยจับเวลาเหมือนกัน อาศัยมองดูเอา ซึ่งไม่ยากครับปีกไก่สังเกตไม่ยาก โอเค เดี๋ยวมาดูตอนที่มันเหลืองแล้วกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้โจ๊กทอดมาจนมันเหลืองแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ กรอบมาก ขนาดอยู่ในน้ำมันตอนนี้ยังกรอบนะฮะ พอเหลืองจนที่เราเริ่มจะพอใจแล้วนะครับ เราจะเร่งไฟนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อที่ให้มันกรอบสีสวยแล้วก็ ไล่น้ำมันนิดนึงครับ ให้น้ำมันมันเดือดๆ อย่าให้เข้มเกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราตักลงไปแล้วมันจะระอุอยู่ในปีกไก่นิดนึง มันจะทำให้เข้มหนักไปกว่าเดิมสีจะไม่สวยฮะ ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ เราตักทั้งที่น้ำมันยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตเอาอันนี้มาวางก่อน นะครับ ตักใส่ตะแกรงไปสะเด็ดน้ำมันเอาไว้ มาเอาเล็กเป็นนิดนึงกลัวเพื่อนๆไม่เห็น โอเคปิดไฟเลย เนี่ยฮะ เราก็จะไปพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันครับฟังเสียงฮะ กรอบมาก โอเคเรียบร้อยครับเพื่อนๆ น้ำมันยังร้อนๆอยู่เราอาจจะใส่ตัวนี้ไปครับมันเป็นผักแก้มอย่างหนึ่งทำให้หอม เป็นใบมะกรูดนะครับ คือปิดไฟไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดหอมๆหน่อย มันกรอบด้วยผมชอบทานส่วนตัวนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาตักออกอีกทีนึงแล้วกันครับ ก็กรองออกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากทอดแล้วสะเด็ดน้ำมันร้อนๆแล้วก็ถ้าใครชอบผมแนะนำนะครับใบมะกรูดหอม เอาลงไปทอดตอนที่น้ำมันเราปิดแล้วก็ได้ครับเพราะมันแป๊บเดียวก็สุกใส่ลงไปนิดนึงฮะ ประมาณนี้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โอเคครับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับปีกไก่ผม ก็กรอบๆเคาะแล้วยังกรอบๆโป๊ะๆอยู่เลย ทานง่ายครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีทำก็ง่ายส่วนผสมก็น้อยเพื่อนๆลองทำทานดูกันครับ ยังไงเดี๋ยวโจ๊กเขียนส่วนผสมไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ วันนี้คงต้องไปทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊กนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบ แล้วเจอกันครับขอบคุณครับบ๊ายบาย